Okay. Yeah.
Upload สี่ นะครับ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม .สี่ นะครับ ทั่วประเทศที่ใช้หนังสือเล่มนี้นะครับ ผมเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ หน้าที่ สิบสี่ นะครับผม เป็นหัวข้อ หนึ่งจุดสอง นะครับ ก็คือ daily routine นะครับ daily แปลว่ารายวันนะครับ routine แปลว่างานประจำนะครับ หรือกิจวัตรนะครับ เพราะฉะนั้น daily routine ก็แปลว่ากิจวัตรประจำวัน หรือว่ากิจกรรมประจำวันนะครับ Vocabulary นะครับ แปลว่าคำศัพท์ reading การอ่าน everyday activities activities แปลว่ากิจกรรมหลาย ๆ กิจกรรมนะครับ every everyday แปลว่าทุกวันคำสั่งบอกว่า listen and say นะครับ ให้ฟังแล้วก็พูดให้ match the phrases นะครับ ให้จับคู่วลีต่างๆ to the picture นะครับ กับรูปภาพ แล้วก็ให้จับคู่ความหมายด้วยนะครับ ซึ่งข้อแรกนะครับ ข้อ A นะครับเขาจับคู่กับหมายเลข เจ็ด ในข้อ A นี้เขียนว่า lesson finish นะครับ ก็คือเรียนจบนะครับ เรียนจบก็คือเรียนเสร็จไปในแต่ละวัน ก็มาคู่กับข้อข้อที่ เจ็ด นะครับ ข้อที่ เจ็ด ก็คือนะครับ lesson finish at half past three นะครับ ก็คือการเรียนในแต่ละวันนั้นจะเรียนเสร็จนะครับ เวลาสามโมงครึ่งนะครับ มันก็จะแมทกันพอดี คุณครูก็เลยนำมาเขียนให้อีกทีหนึ่งนะครับว่า A นั้นจะคู่กับ เจ็ด นะครับ นี่คือ เจ็ด A ก็ A เมื่อกี้นะครับที่เขาเขียนไว้ แล้ว A เขาเขียนว่า lesson finish นะครับ ก็จะมามีความหมายเข้ากันกับ at half past three นะครับ มาดูข้อ B กันต่อนะข้อ B ใช่นะครับ ข้อ B เนี่ยคุณครูก็ใส่หมายเลขสองไว้นะ แล้วก็จะมาคู่กับหมายเลขสิบนะครับ หมายเลขสิบ ข้อ B นี่เขาเขียนว่า then we นะครับนะอ่าเขาเขียนว่า have dinner โทษทีครับ แต่ในหมายเลขสิบนี่เขาเขียน then we แล้วก็ตามด้วยข้อสิบนะครับ เพราะงั้นเราก็ต้องเอา then we มาไว้หน้านะครับ แล้วก็เอาคำว่า have dinner ซึ่งอยู่หลังอักษร B นะครับ นี่อยู่หลังอักษร B นะครับ have dinner มาต่อกันนะครับ ก็จะได้ความหมายว่าหลังจากนั้นพวกเราก็รับประทานอาหารเย็นนะครับ พอมาข้อ C นะครับผมคุณครูก็เขียนให้คู่กับข้อข้ออหมายเลขหนึ่งนะครับนะนี่หมายเลขหนึ่งโทษทีครับ หมายเลขหนึ่งนะครับผม หมายเลขหนึ่งนี่ I นะครับนะเขาเขียนว่า I จุดจุดจุด at seven o'clock in the morning นะครับ แล้ว I อะไรครับ ข้อ B I อ่าข้อ C ครับข้อ สี่ I get up นะครับ ก็เลยนำมาเขียนเป็นประโยคว่า I get up at six uh, at seven o'clock in the morning ก็แปลว่าฉันตื่นนอนในตอนเช้าเวลาเจ็ดโมง หรือฉันตื่นนอนเวลาเจ็ดโมงเช้า ดังนั้นก็ดีนะครับนะ คุณครูก็ใส่หมายเลขสิบสองให้ข้อ D นี่ก็เขียนว่า I เหมือนกันนะครับนะ แล้วมาดูหมายเลขสิบสอง หมายเลขสิบสองนะครับ I จุดจุดจุด at ten o'clock นะครับ at ten o'clock นะครับ ตรงนี้ก็เขียนไว้ในข้อ สิบสอง ส่วนในหมายเลข D นะครับก็จะเขียนว่า go to bed ดังนั้นคุณครูก็เลยนำมาแต่งประโยคให้เป็น I go to bed at ten o'clock แปลว่าฉันเข้านอนเวลาสี่ทุ่มนะครับ สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ตรงนี้ไม่ใช่ สิบจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ น นะครับ ต้อง ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับนะ ภาษาอังกฤษนี่ไม่มี ยี่สิบสอง นะครับ แต่ภาษาไทยนี่หมายถึง ยี่สิบสอง นะครับ สี่ทุ่มนะครับนะ ไม่ใช่นอน สิบโมงเช้านะครับนะ นอน สี่ทุ่ม เอาไปต่อครับผม พยัญชนะ E นะครับจะคู่กับข้อสี่นะข้อสี่ก็จะเขียนว่า have breakfast นะครับถ้าจำไม่ผิด ข้อสี่ไหนหมายเลขสี่อยู่ตรงไหนครับเนี่ยอ่าหมายเลขสี่อยู่นี่แหมหากว่าจะพบ ก็จะเขียนว่า after that we นะครับนะเขาเขียนว่า after that we เห็นไหมครับเขาเขียน after that we ดังนั้นนะครับหลังพยัญชนะ e นะครับก็จะเขียนว่า have breakfast เราก็เอามาเรียงเลยนะครับนะ after that we have breakfast นะครับในการเรียงนะครับจะเอาข้อความนะครับในภาพมาขึ้นก่อน หรือข้อความในพยัญชนะ e มาขึ้นก่อนก็ได้นะครับ นั่นก็หมายความว่าต้องเรียงแล้วให้ได้ความหมายที่เข้าใจง่ายนะครับนะ ถ้ามาเรียงแล้วได้ความหมายที่เข้าใจยากมันก็ไม่ถูกต้องนะครับ นักเรียนเข้าใจตามที่คุณครูอธิบายนะครับนะอ่ามาต่อครับผมอ่า คุณครูใส่ให้เป็นหมายเลขหกนะครับนะความจริงแล้วในตัวอย่างก็จะเขียนพยัญชนะ F ไว้นะครับนะ พยัญชนะ F จะคู่กับภาพที่หก นะครับ ภาพที่หกนะครับก็เขียนว่า we นะครับแล้วก็จุดจุด in the school in the school canteen นะครับ at twelve o'clock คุณครูก็เลยนำมาเขียนให้เป็น we นะครับ have lunch in the school canteen at twelve o'clock have lunch ไม่ใช่คุณครูเขียนขึ้นมาเองนะครับ have lunch มาจากหลังพยัญชนะ F นะครับ นี่นะครับนะ have lunch โอเคไหมครับ นักเรียนเข้าใจตามนี้นะครับนะ ก็แปลว่าพวกเรารับประทานอาหารเที่ยงกันในโรงอาหารของโรงเรียนนะครับนะ school canteen เนี่ยแปลว่าโรงอาหารของโรงเรียน เวลาเที่ยงนะครับนะเที่ยงตรง ไปข้อ G นะครับข้อ G คุณครูจะให้คู่กับหมายเลขแปดนะครับ ข้อ G เขาเขียนว่า I นะครับ แล้วก็จุดจุดจุดคุณครูก็มาใส่ให้เป็น I get home นะครับ get home แปลว่ากลับบ้านนะครับนะ from school ก็คือกลับมาจากโรงเรียนนะครับนะ ออกมาจากโรงเรียนกลับไปบ้าน at four o'clock four o'clock ในที่นี้ก็คือสี่โมงเย็นนะครับ คุณครูไม่เลื่อนขึ้นไปดูที่ภาพเลยนะครับนะ เอาเป็นว่าเมื่อมาเรียงเป็นประโยคแล้วนะครับ ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ก็ถือว่าโอเค ข้อที่ แปด นะครับ ซึ่งพยัญชนะ H นะครับ คุณครูก็นำมาจับคู่กับภาพที่ สาม ตัวหนังสือก็จะเขียนไว้ว่า then นะครับ I I อะไรครับ I get dressed นะครับ I get dressed แปลว่าฉันได้แต่งตัวนะครับนะ พยัญชนะ I นะครับนะคุณครูก็จับคู่กับภาพที่ เก้า ความหมายของพยัญชนะของตัวอักษรนะครับที่เขียนไว้ก็คือ I do my homework in the afternoon นะครับ ฉันทำการบ้านในเวลาตอนบ่าย นักเรียนคงจะเข้าใจแล้วนะครับ ก็คือพยัญชนะ J นะครับ ซึ่งเขาไม่ได้เขียนเลขห้าไว้นะครับ ในข้างบนแต่คุณครูนำมาจับคู่ให้เลย ว่าคู่กับภาพที่ห้า แล้วตัวหนังสือนะครับ หลังพยัญชนะ J นะครับ อาจจะเขียนไว้ว่า then I go to school หรือว่า then I เฉยๆนะครับ แล้วหลังภาพห้า นะครับนะก็จะเขียนตัวหนังสือเหล่านี้เอาไว้ไม่ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนะครับนะคุณครู ไม่เลื่อนขึ้นไปแล้วนะครับ ถ้านักเรียนมีหนังสือก็นักเรียนดูจากหนังสือได้เลยนะครับ ก็เลยได้ความหมายว่า then I go to school หลังจากนั้นฉันไปโรงเรียนนะครับ lesson starts at eight o'clock แล้วก็เริ่มเรียนคาบแรกนะครับนะ lesson ก็คือเริ่มเรียนนะครับนะเริ่ม เริ่มทำการเรียนการสอนเวลาแปดโมงเช้า ส่วน สิบเอ็ด นี้เขาไม่ได้เขียนเอาไว้นะครับ ให้นักเรียนดูที่พยัญชนะ K นะครับนะ คุณครูก็จะนำมาคู่กับภาพที่ สิบเอ็ด เขาก็เขียนไว้ว่า after then นะครับ แล้วก็เขียนว่า I watch T V ไม่ว่าจะเขียนไว้ที่พยัญชนะ K หรือว่าที่หมายเลข สิบเอ็ด หลังภาพนะครับนะนำมาเรียงแล้วได้ใจความอย่างนี้นะครับนะ after that นะครับแปลว่าหลังจากนั้น I watch T V ฉันก็ดูทีวี น่าจะ after then มากกว่าเดี๋ยวดูนะนะ ไม่ใช่ after then นะคุณครูว่าเดี๋ยวแป๊บเดียว สิบเอ็ด K watch T V นะครับ เห็นไหมครับ หลังพยัญชนะ K จะเขียนว่า watch T V เพราะฉะนั้นหลังข้อ สิบเอ็ด หลังข้อ สิบเอ็ด จะเขียนว่า after that นะครับ เห็นไหมครับ คุณครูบอกแล้วว่าผิดนะครับนะ after than ไม่มีนะครับนะภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ after then ก็ after that นะครับนะตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็น after that นะครับ คุณครูมองไม่ชัดเลยนะมาเขียนเป็น after than ซึ่งรีบๆเขียนนะครับ แต่พอมานั่งสอนนักเรียนเนี่ยคุณครูรู้เลยว่า after than มันผิดนะครับนะภาษาอังกฤษไม่มีนะครับนะ after that นะครับ แปลว่าหลังจากนั้น โอเค มาดูข้อสุดท้ายท้ายสุดกันนะครับ หมายเลข L นะครับ จะคู่กับข้อสองอ่ะเรามาดูกันหมายเลข L คู่กับข้อสองอ่าไม่ใช่หมายเลข L แหมหลังพยัญชนะ L แหมคุณครูก็พูดผิดเรื่อยเลยนะครับ หลังพยัญชนะ L จะเขียนว่า have a shower นะครับ ซึ่งแปลว่าอาบน้ำนะครับ แล้วมาดูหมายเลข สิบสอง หมายเลข สิบสอง จะเขียนว่า at ten o'clock นะครับ แต่ว่ามี I อยู่ด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น I uh, take a shower หรือว่า have a shower at ten o'clock นะครับ เราก็ไปดูกันเลยว่าคุณครูเขียนไว้ถูกหรือเปล่า เห็นไหมครับ มี first ด้วยนะครับนะแหมคุณครูทำไมตาไม่ดีเลย ของ first I หมายเลขสองเอ๊ะเดี๋ยวนะครับ D สิบสอง I go to bed at ten o'clock อ่า I go to bed เพราะฉะนั้นตรงนี้หมายเลขสองนะครับนะไม่ใช่หมายเลขสิบสองก็คือมี first นะครับ first I take a shower นะครับ first I take a take a shower ไม่มี ten o'clock นะครับนะถ้าอย่างนั้น I take a shower ไม่มีนะครับ ตรงนี้มีแค่ first I have a shower แหมคุณครูนี่ผิดใหญ่ผิดโตหลายที่เลยนะครับนะ First I have a shower อ๋อถูกต้องแล้วเนี่ย first I have a shower ไม่มี ten o'clock โอเค จบ จบจบถูกต้องแล้วแหมคุณครู เอ๊ะวันนี้สติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยนะครับ เป็นว่าจบหน้าที่ สิบสี่ นะครับนะขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนะที่เข้ามาดูไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับสองท่าน เขียนคอมเมนต์เข้ามาบ้างก็ได้นะครับนะทักทายเข้ามานะครับผมว่าอยู่จังหวัดไหนก็ยังดีนะครับนะคุณ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.